ใส่ล่ะ เออ เอาใส่ให้แล้วเอา มันเบิดเวลาการที่สิใส่เสียเนาะ ยายนาวขอโทษหลายๆเด้อผู้เบาเด้อ ยายนาวขอโทษหลายๆลืมลืมลืม ก่อนที่จะเอาวุ้นลงลงลง ลงไปผสมกับน้ำตาลที่เราต้มนะคะเราก็ต้องละลายน้ำก่อนนะ นะคะ ผงวุ้นหนึ่งห่อนี้ทำได้สามกิโลนะคะ นี่เขาก็ละลายข้นๆ ละลายน้ำก่อน สิไปหาท่าเล็บตีนไว้อยู่พี่น้องเล็บตีนเหลืองโพดสิไปวัดมืออื่น เออดีจ้าคุณเพชรจันทร์คุณเพชรจันทร์สวัสดีจ้าคู่หน่อย อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีจ้านะคะคุณเพชรจันทร์นะคะ พอเราละลายน้ำอ่าได้แล้วเราก็เอามาลงน้ำกะทิที่เราต้มเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมภาชนะนะคะ เตรียมภาชนะที่เราจะจะใส่นะคะ เรียบร้อย ง่ายที่สุดประเภทเฮ็ดของหวานขนมหวานก็คือกวนวุ้นนะคะ น่ารักนะน่ารักนะขอบคุณค่ะธนายุทธนะคะธนายุทธติค่ะ กระชั้นกลางนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายนาวเอาภาชนะ เตรียมที่จะ เอาแค่ ภาชนะนะคะนี่ เราก็จะใส่ถาดอย่างนี้นะคะเราก็จะใส่ถาดอย่างนี้เนาะ พอเย็นนะคะพอเย็นเราก็จะตัดเป็นชิ้นๆ อ่าเข้าตู้เย็นก็ได้หรือไม่เข้าตู้เย็นก็ได้ อันนี้ยายนาวคิดว่าไม่น่าถึงสามกิโลเพราะว่า เพราะว่ายายนาวจะทำให้เพิ่นแบบที่ว่าแข็ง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 เลยจ้ะ ถ้าถ้าเฮ็ดหลายก็ได้นะคะเฮ็ดสามกิโลก็ได้แต่ว่าเพิ่นจะจะ มันจะอ่อนเกินไปนี่จะทำแบบแข็งเลย แล้วก็จะเทกะทิราดหน้าอีก นะคะ สุดยอดแล้วค่ะนี่ ถ้ากวนข้าวปาดนี่โอ้ยโดนได้จ้ะพี่น้องกวนข้าวเปียกปูนหรือว่ากวนลอดช่องนี่นานใส่เวลานานแต่ว่าถ้าเขาถ้าเขากวนวุ้นนี่วุ้นกะทิวุ้นกะทินี่ก็คือแป๊บๆนะคะ แป๊บๆเราก็ได้เสร็จนะคะเป็นอันเสร็จนะคะนี่ก็คือเป็นอันเสร็จนะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทใส่ภาชนะนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคค่ะ ห่อนมือบอ เดี๋ยว ยายนาวต้อง ใช้ผ้า เราก็จะเทเลยนะคะโอ้ยพี่น้องบ่ได้เห็นเนาะเดี๋ยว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  ให้พี่น้องได้เห็น นี่ค่ะ เราก็จะเท จวด เสียที่กะทิแบบนี้ข่อยบ่มักปานใดกะทิยี่ห้อนี้ ชาวกรอบจะกินของอร่อยดีมันถึงจะโอเค นี่ค่ะเรียบร้อย เรียบร้อยได้จ้ะนี่ อันนี้คือเรียบร้อยนะคะ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเทหัวกะทินะคะ รสราดอีก เพิ่มความหอมความมัน นะคะ เพิ่มความหอมความมัน นะคะ ฟองฟองฟองอากาศ เสร็จแล้วค่ะยายนาวไม่ได้ใส่สีนะคะไม่ได้ใส่สีอะไร นี่ค่ะไม่ได้ใส่สี ก็จะประมาณนี้ไม่ไม่เติมสีนะคะ บางคนเขาก็จะใส่น้ำหวานเฮสครูบอยนะคะเติมสีสันนะเป็นสีให้นะคะแล้วก็บางคนก็จะดอกอัญชันมาทำแต่นี่ยายนาวไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้ทำเนาะ ยายนาวใส่แต่กะทิ นะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ก็คือ ยายนาวบ่โดนเลยค่ะเห็นปะ อันคอยต้มต้มวุ้นกวนวุ้นกะทิเด้ นี่แล้วแล้วนี่แล้วแล้วนี่คอยกวนแล้วแล้วนี่นี่คอยกวนวุ้น คอยสิไปตักบาตรมืออื่นทำของหวานทำง่ายๆทำง่ายๆกวนวุ้นกะทิ นะคะกวนวุ้นกะทิ